ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม ไม่รู้เป็นไรกันครับทำไมถึงวุ่นวายอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันว่า เป็นไงบ้างครับ มันเป็นแบบไหนนี่ระบายหน่อยเร็ว เป็นแบบไหน ฮะ มั่ว ทำไมถึงมั่วล่ะ
บ่ได้คือพี่ไพ่ปะ
อ่าระบายระบายหน่อยครับระบายหน่อยครับ
เดี๋ยวเราขาวมาถอนหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ลูกพี่ระบายหน่อยมันเป็นแบบไหนนี่
จัดคิวไม่รวด
โอ้ยรักษา
คือว่าเห็นแบบพี่กายนี่
จัดคิว
ออกบ้านหนองบัวมาแล้วนี่
จัดคิว ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ยังโกง
โอ้
มี
ตายเลยแบบนี้
โอ้พวกไอ้ก็เลี้ยวไปสาย
โอ้
นั่นแหละ
พี่กายเขาท้าทำมันทำไมไม่ทำ
เออ คนคนคนมาก่อนมาหลังนี่ไม่รู้เลยใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวานเลยกวนกวนป้อมค่อยไป
<laughs> โอ้ นี่ครับ วุ่นวายเลยครับใครมาก่อนมาหลังนี่ไม่รู้เลย แล้วดูดิครับทีนี้ก็แย่งกันเนี่ยทีนี้
ยินพามั่วครับปีนี้
<laughs>
เอาเลย
โอ้ ทีนี้เอาไงล่ะทีเนี้ย
เอาระบบเก่าไม่ได้ดอก
นะให้รถเกษตรไปก่อน ให้รถเกษตรไปก่อนแล้วเราค่อยไปทีหลัง <laughs> โอ้ ตายเลย
พี่น้องกันไม่ใช่นี้คันนั้นคันนั้น
เอา บ้านแต่บ้านเดียวกันแต่
ชอบแบกกันไหม
แต่แต่ก่อนก็อีนั่นก็เป็นเมียไอ้นี่เนี่ย
อ๋อทำไมเปลี่ยนเมียถึงว่า
เอาก็
เอาเข้าเลยเข้าเลยครับ
แกกันแล้วก็อยากได้เมียใหม่กัน แต่ตอนนี้แกไม่เยอะ ไหน แกไปรู้น้ำหนักกันไหม เอา ก็เลยก็พวก ไอ้เล่ชอบกุ้งนะ
<laughs> ยืนยืนแบบ
น้ำหนักแก
ยืนยืนแบบปวดหัวเลย เช้าอันวุ่นวายครับ คือรถที่จอดนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งคิวครับก็ มาแล้วก็ปล่อยแล้วก็วุ่นวายเลยทีนี้ ไม่รู้ใครมาก่อนมาหลัง ก็จัดกันไปอยู่กันไป นี่ครับ รอบที่สี่พอมาถึงโรงงานก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อยที่ใส่มา มันก็จะยุบลงหน่อยหนึ่ง พอวิ่งมามันกระโดดถนนมันกระโดด ก็จะยืนแบบดู ท่าทีท่าทาง ใครมาก่อนมาหลังก็ บางทีมาหลังก็ได้เข้าไปก่อน <laughs>
มาละอะไรหมดเลย มาหลังก็ไปเหมือนเรา ไม่หยุดก่อน
มันเป็นแบบไหนตา
บอกว่าให้หยุดก่อน
บอกให้หยุดก่อน
เอารถตอนหัวข้ามเข้าก่อน
อ๋อ และไอ้คนมาหลังเนี่ยเข้าไปก่อนหมดแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> จะกระทำกันแบบไหนเนาะ <laughs> เอา ดื้อแล้วดื้อแล้ว เริ่มที่จะดื้อแล้ว <laughs> รถเกษตรครับ คือ จะรีบไปดัมรีบไปเอามาอีกนะ รถเกษตร จะไปยกแล้วก็ยกวันหนึ่งก็วิ่งได้สองสามรอบ คันนี้ก็สลิงมาแมคโครยกครับ ลงสามสี่ลง วันละสามสี่รอบ เดี๋ยวพอสักพักมันก็เริ่มลงตัวครับ คือตอนนี้เรียกรถมาดักอย่างนี้มันก็เลยแบบ คือใครมาสายๆหน่อยก็ได้เข้าคิวแล้วก็ไปจอดรอได้เลยแจ้งคิวแล้วก็จอดรอ อันนี้คือที่มานี่ยังไม่ได้แจ้งคิวครับ แล้วเขาดักรถให้มาจอดคอยก่อน และรถเกษตรก็ด่วนที่จะไปเอารอบสอง เนี่ยรถปิกอัพเนี่ยรอบสองรอบสามนี่ วุ่นวายกันหมดเลยครับ คือถ้าจะให้แบบจอดแจ้งคิวเลยรถมันก็จะติดยาวเนาะ ติดยาวมาก นู่นไปถึงทางเข้านู่นแหละ แล้วก็ค่อยขยับมาทีละคันทีละคัน คือเขาทำแบบไม่ให้รถติดครับ เอารถมาจอดลานก่อน แล้วก็ค่อยเคลียร์กันทีหลัง พอเคลียร์กันปุ๊บมันก็วุ่นวายหน่อย วุ่นวายในยามเช้าเช้า บางคนก็มาตั้งแต่เมื่อคืน มาแต่เมื่อคืนก็มาจอดนอน ยังไม่ได้แจ้งคิว และไอ้คนมาหลังก็ไปก่อน เนี่ยมันจะผิดกันตรงนี้แหละคนรถ มาหลังได้ไปก่อน มาก่อนได้ไปหลังเนี่ย ก็ยืนคุยกันไปครับ จะเอายังไงเอาแบบไหน คนจัดรถก็เหนื่อยหน่อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม กับเช้าเช้าวันวุ่นวายครับ